ครับผม ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่คนที่รู้ หรือเก่งอะไรมากนะครับ แค่พอทำได้นะ ทั้งในเรื่องต่างๆที่ผมลงวิดีโอไป ผมทำเพื่อเก็บไว้ให้ตัวเองดู เนาะ ครับใครจะคิดว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ยังไง ก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้มันเป็นนี่นะ มันเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ เห็นไหม ครับอาการของเขาคือ พอเปิดสวิตช์แล้วมันเอื้อครับ จะทำให้ดูนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน ไฟฟ้ามันอันตราย นี่ผมเสียบปลั๊กแล้วนะ อันนี้สวิตช์ อันนี้คือสวิตช์ เปิดปิดการทำงานนะครับ ตอนที่เรา ฉีดน้ำอยู่อ่ะ เห็นไหม มันอื้อเห็นไหม อีกทีหนึ่งอ่ะ เพราะอะไร ก็เหตุผลคือ นี่ฮะ capacitor มันเสื่อมสภาพ เนาะ มันจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ในช่องนี้นะ เนี่ยมันจะอยู่ในช่องนี้ ฝาครอบ ทำไมผมต้องรื้อมาเยอะแยะ <laughs> คือผมจะรื้อมา ถ่ายน้ำมัน ในห้อง ในห้อง ห้องไอ ในห้องเครื่องแล้วกันพูดง่ายๆเดี๋ยวค่อยดูอันว่าที่หลังเดี๋ยวผมจะพามา ดู capacitor ก่อน นะ เดี๋ยวถอด capacitor มาวัดให้ดูนะครับ ครับผม capacitor ตัวนี้ นะครับของเขาจะมีค่าอยู่ที่20ไมโครฟารัดเนาะ บวกลบ 5% นะฮะขาด B 410 โวลต์ AC ตามนี้เลยฮะตามที่เขาระบุไว้ capacitor คืออะไรความสามารถของเขา ยังไง ไปหาดูได้ในช่อง YouTube อาจารย์หลายๆท่านได้ลงไว้ ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวัดดู ว่าตัวนี้มันถึง20ไมโครไหม เราใช้มิเตอร์เนาะ นี่มิเตอร์เราปรับไปที่อะไร ปรับไปที่ ย่านวัด capa ย่านวัด capa เขาว่าจะเป็นยังไง เป็นไอ้นี้ไงเดี๋ยว นี่เห็นไหมมันจะขึ้นไอตัว NF นี่ NF นี่คือนาโนฟารัดนะ เราก็ลองจิ้มดู ก็เราก็ใช้โผบ ดำแดงจิ้มไปที่ขั้วเลยเนี่ย อันนี้ผมหนีบไว้หนึ่งอันนะ นี่เอาหลุด มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ ก็อันนี้นะปั๊บ เห็นไหมรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะส่งค่ามาให้เราเห็น แล้วก็ไม่มา เดี๋ยว มือผมไงไปโดน แป๊บนึงนะครับ นี่ มือเราจะต้องโดนแค่หนึ่งสาย เห็นไหมฮะ มัน492นาโนฟารัดนะดูหน่วยข้างบนมันด้วยนะ เอาใหม่ ปั๊บเนี่ยผมต้องจับให้ ต้องอย่าโดนสองอัน ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ไม่เห็นตอนแรก ปึ๊บ นี่492นาโนฟารัด นะครับ คือมันเสื่อมอ่ะ นี่ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะอันนี้ผมมันจากเครื่องซักผ้า อันนี้อะไร นี้10 10ไมโครฟารัดเนาะ เห็นว่าฮะมันก็เหมือนกันแหละมันต่างกันที่ค่าความจุเฉย แล้วก็วัดดู อันนี้มี10ค่าที่10เนาะ นี่ มือผมจะต้องไม่โดนหนึ่งอัน ก็ไม่ถนัด ปั๊บ นี่เห็นไหมฮะ ทีนึง นี่ไหม9มือไปโดน มันบ่ถนัดนะครับ ตรงนี้ผมวางแล้วกันเนาะ ก็จะถือทำไม จับเห็นไหม 9.08 ไมโครฟารัด ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปใส่ แล้วก็ลองให้ดู เสร็จแล้วนะครับ นี่ผมเสียบเข้าไป สายที่จะต่อกับคาปาเนาะ คาปาพวกนี้เขาจะไม่ส่วนมากไอ้คาปาเนี่ยจะไม่มีขั้วนะครับ เสียบอันไหนก็ได้ ก็นี่นะผมจะลองดู เห็นไหม ครับนี่ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ สวิตช์ไอ on off ใส่คาปาน้อยกว่าได้ไหมได้ครับ แต่แค่ รายละเอียดยังไงต้องไปศึกษาในสื่อใน YouTube เนาะ แต่ถ้าเราใส่น้อยกว่ามันมอเตอร์มันก็จะอ่อนแรงลงแค่นั้นเอง มันไม่อ่อนแรงหรอกคือ ไอ การใช้งานอ่ะมันก็ไม่เหมือนของเขาอ่ะเขาออกแบบมา ต้องใช้ตัว20อ่ะครับ นี่อีกทีหนึ่ง ป๊าบโอเค งานไฟฟ้ามันอันตรายครับ ผมก็กลัวไฟดูด โอเคเดี๋ยว มาดู ไอชุดปั๊มเนาะชุดปั๊มน้ำแล้วกันเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ไฟดูดเอานะจ๊ะ ในนี้ก็มีอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องนะครับ เนี่ยมันเป็นห้อง ในนี้จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันแล้วกันไม่ใช่น้ำมันเครื่อง เป็นน้ำมันแล้วกัน ผมก็ถือโอกาสถอดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำมันด้วย ผมใช้น้ำมันอะไร พอดีผมมีน้ำมัน เกียร์ออโต้อยู่ผมใช้น้ำมันเกียร์ออโต้ใส่แทน เหตุผลเพราะอะไร ผมจะไม่พูดแล้วกันแล้วเพราะว่ามันผมก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งนะ ผมจะใช้น้ำมันเกียร์ออโต้แค่นั้นเอง นี่ครับชุดปั๊มของเขาก็จะมีนี่เนาะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อเห็นไหม นี่ลูกสูบเขาจะอยู่ข้างในไอ้3อันนี้แหละ นี่ครับ ส่วนไอ้ตรงนี้มันที่ใส่สวิตช์ สวิตช์เมื่อกี้ ที่ผมบีบอ่ะนี่ เห็นไหมข้างหน้าเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับนี่ แล้วเขาทำงานยังไง ไอ้ตัวนี้ เขาจะอยู่ข้างใน ติดกับมอเตอร์นะครับติดกับแกนมอเตอร์ เขาจะหมุนนี่ครับ สังเกตมันจะเบี้ยวไหมฮะ นะ มันก็เหมือนปั๊ม ปั๊มคอมแอร์ปั๊มอะไรพวกเนี้ย นี่มันก็คือปั๊มแหละ มันใช้ ความไม่เท่ากัน นะครับ ในการ มันจะอยู่แบบนี้ นี่ครับแล้วก็มีลูกปืน เนาะก็มีนี่แผ่นรอง นี่ ครับ สังเกตดูว่ามันจะ ไม่สูงต่ำมันจะเอียงไม่เท่า จะเอียงไหมฮะ ถ้าอันไหนที่ว่ามัน มุมที่มันสูงมันหมุนมา โดนตรงไหนตรงนั้นมันก็จะดันแค่นั้นเอง ก็หลักการเขาประมาณนี้ นะครับ โอเคสรุป คาปามันเสีย ก็เปลี่ยนคาปาก็ใช้ได้ แต่ผมไม่ได้ไปซื้อผมใช้ตัวนี้แหละครับ โอเค